หนูตัดสินใจไม่ผิดที่เลือกที่นี่ที่อื่นเนี่ยเขาจะแนะนำให้ใส่แบบ300เลย304เชื่อหมออะไรเงี้ยแต่ด้วยส่วนตัวแล้วเราเป็นคนที่ไม่ชอบไซส์ใหญ่เราเลือกที่นี่เพราะว่า ทุกอย่างมันเป็น ที่เราต้องการจริงๆ
เป็นนางงามเองก็ไม่ได้จำเป็นต้องใส่300กว่ากันทุกคนนะครับ
ไม่ชอบอะไรที่มันใหญ่เกินตัวเท่านี้สำหรับหนูพอใจมากๆเลยค่ะ ตอนที่เราไป consult ที่คลินิกอื่นเขาไม่ได้แจ้งปัญหาเลยว่าเรามีปัญหาหน้าอกไม่จริงเลยใครที่บอกว่ารถ10 ล้อทับนี่หนูขอเถียงจากใจตรงนี้เลย
สวัสดีครับ ก็พบกับรายการ Real Review นะครับที่ Dreamclinicth ครับ ก็เป็นนี้วันนี้ก็เป็นเคสพิเศษอีกเคสหนึ่ง Mentor นะครับ Extra Gel เลยนะครับ Mentor Extra Gel ขนาดไม่ใหญ่ครับ 215 กับ 230 cc นะครับ
สวัสดีค่ะชื่อเนยนะคะสิรินทร์วัชรโชติธารามิสแกรนด์นครสวรรค์2024 ค่ะ
ครับเนยก็อายุ 21 ปีนะครับอยากเสริมหน้าอกมา นานหรือยังครับ
จริงๆแล้วที่ตั้งใจไว้เลยศัลยกรรมแรกที่อยากทำคือหน้าอกค่ะแต่ด้วยค่อนข้างที่จะถามหลายๆคนมาเขาบอกว่าการทำหน้าอกเจ็บเหมือนรถ10 ล้อทับเลย ได้ยินคำพูดนี้มาเยอะมากก็เลยทำให้รู้สึกว่ากลัวก็เลยตัดสินใจนานอยู่พอสมควรใช่ค่ะ
อืม อยู่เนาะ ก็แต่ว่าเราก็เจอปัญหาว่าตอนที่ใส่ชุดประกวดอย่างเงี้ยมันก็อาจจะแบบไม่มีเลย
มันเรียบเลยดูไม่มีมิติเลยค่ะ
แต่เราก็ไม่ได้อยากได้ใหญ่แบบตะโกนไม่ใช่อย่างนั้น
ใช่ ไม่ใช่อย่างนั้นเลยอยากได้แบบดูที่เป็นธรรมชาติเท่านี้สำหรับหนูถือว่าพอดีแล้วพอดีเลยค่ะ
ธรรมชาติ ประมาณ200นิดๆอย่างเงี้ยนะ
ใช่
เพราะว่าบางคนก็แบบ ถ้าเสริมหน้าอกรุ่นเก่าอ่ะเขาจะใส่กัน300ถ้าตัวแบบหุ่นนางงามเนี่ยเขาจะใส่กัน300กว่าๆด้วยซ้ำไปเนาะ เราก็เคยเห็นนะมีประสบการณ์ว่าบางคนเห็นใส่มา300 300กว่ารู้สึกว่ายังไงครับ
สำหรับหนูอะหนูเป็นคนค่อนข้างที่จะตัวเล็กถ้าใส่ใหญ่มากไปมันจะกลัวว่ามันจะขึ้นมาเป็นบล็อกเป็นขอบด้วยในส่วนนี้หนูก็กลัวแล้วก็หนูเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่มันใหญ่เกินตัวสำหรับหนูคิดว่า
อืม อืม อืม
เท่านี้สำหรับหนูหนูพอใจมากๆเลยค่ะ
200นิดๆเนี่ยนะครับตอนนี้ก็คือเป็นเทรนด์ด้วยนะสำหรับคนตัวเล็กคนตัวผอมเนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่ใหญ่ถึงแม้จะทำเป็นประกวดนางงามหรือว่าจริงๆเขาทำนางแบบด้วยเนาะ
ใช่ค่ะเป็นแบบ
คือนางแบบเดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่แบบไม่ได้เน้นเซ็กซี่กันแบบ มากทุกคนอะแล้วแบบเอาให้แบบมีหุ่นให้แค่แบบมี curve นาฬิกาทรายอย่างเงี้ยพอแล้ว
ใส่เสื้อผ้าดูเต็มแล้วก็ สวยแล้วค่ะ
จากเดิมก็คือเป็นประมาณครับ A เลยแหละ มีเนื้ออยู่ประมาณ240กับ200 cc คือหน้าอกไม่เท่ากัน จริงๆมีปัญหามากกว่านั้นคือเป็นอกไก่ครับ อกกระดูกนูนอยู่ตรงกลาง แล้วกระดูกอกไก่เนี่ยจะมีคนอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งที่เป็นอกไก่แล้วมันไม่เท่ากันสองข้าง กระดูกนูนข้างหนึ่งมากกว่าอีกข้างหนึ่งแล้ว หลายๆคนจะเจอปัญหาว่ากระดูกที่ไม่เท่ากันจะทำให้หัวนมมันชี้แบบไม่เท่ากัน ชี้ออกไม่เท่ากัน มีคนหลายๆคนนะที่ไปเสริมหน้าอกแล้วถ้าเลือกไม่ดีเนี่ยหัวนมมันจะชี้ไม่เท่ากันต่อไปอ่ะ การที่เราจะแก้ให้เท่ากันเนี่ยมันจะต้องมีการที่จะ ใส่ซิลิโคนที่มันกว้างกับพอดีกับหน้าอกสองข้าง อันนี้หมอเลือกใช้ Mentor Extra Gel เนี่ยนะครับรุ่น Moderate Touch ข้างหนึ่งแล้วก็รุ่น High ข้างหนึ่ง เพื่อที่จะแก้ปัญหาว่าหัวนมข้างที่ออกข้างเนี่ยต้องใส่ซิลิโคนที่มันกว้าง เพื่อที่จะให้หัวนมมันดูอยู่กลางมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีการเย็บล็อก ร่องอกให้มันพอดี 1 นิ้วมือเนี่ยคือสวยที่สุดนะเพราะว่าคนที่เนื้อตึงอันเนี้ยคล้ายๆสาวสองเหมือนกันตรงที่ว่าเนื้อน้อยพอเนื้อตึงเนี่ยเนื้อตึงจะมีปัญหาว่ามัน เนื้อความตึงของเนื้อเนี่ยนะครับมันจะดันให้นมเนี่ยผิดตำแหน่งได้ง่าย ยิ่งกระดูกหน้าอกที่เราสองข้างไม่เท่ากัน คือตอนมาปรึกษาก็จะบอกชัดเจนแล้วว่าสองข้างเราต่างกันนะ แล้วมันค่อนข้างยากตรงที่ว่าถ้าเราวัดไม่พอดีเป๊ะจริงๆนะว่าเราเลือกซิลิโคนไม่ค่อยดีอย่าง บางที่ก็บอกว่าใส่ไซส์เท่ากันไปเถอะ ก็จะเกิดปัญหาว่านมมันจะไม่ค่อยเท่ากันหรอกทำไปแล้วก็หัวนมก็จะชี้คนละทิศกันต่อไปแต่ตอนนี้กลับมาดูเท่ากันได้มากขึ้น ส่วนไซส์เนี่ยหมอก็เลือกให้ว่า 230 นี่แหละน่าจะ เยอะสุดแล้ว จริงๆลองเลือกให้ใหญ่เป็น 300 กว่าเป็นทรงพุ่ง แต่ว่า
ไม่ชอบ
ไม่ชอบนะบอกว่าเดี๋ยวนี้เป็นนางงามเองก็ไม่ได้จำเป็นต้องใส่ 300 กว่ากันทุกคนนะครับ แล้วก็มีเรื่องของความกลัวเรากลัวเจ็บเลยไม่ได้ทำมานานนะเพราะว่าบางคนนี่เขาคือก่อนประกวดเขาก็มาทำนมกันไปก่อนเรียบร้อยแล้วแหละตอนอายุ
กลัวเจ็บ ใช่
18 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าอันนี้
ตอนแรกตอนแรกก็คิดว่าจะการที่ไม่มีหน้าอกคิดว่าจะไม่ได้มีปัญหาขนาดนั้นแต่พอเห็นตัวเองใส่รูปในชุดราตรีจากรูปนี้จะเห็นได้ชัดว่ามันค่อนข้างที่จะแบบเรียบแบนแล้วทำให้เราดูเหมือนแบบมันดูไม่มีมิติแต่พอทำไปแล้วใส่ไปแล้วทุกอย่างมันดูเต็มขึ้นจนเจ้าของร้านทักว่าเวลามีหน้าอกแล้วใส่ชุดไหนก็ดูสวยก็ดูเต็มมันง่ายต่อการที่เราจะตัดสินใจใส่ชุดอะไรก็ได้ด้วยค่ะ อย่างตอนที่ช่วงที่ไม่มีหน้าอกเนี่ยเราจะต้องเลือกชุดที่มันปิดบดบังหน้าอกซึ่งจะทำให้แบบบางทีมันนี่อย่างเช่นชุดนี้ใช่ชัดเจนแล้วมันก็เรียบพอมันเรียบมันดูไม่มีมิติคือถ้าเรามีหน้าอกแล้วเราใส่ชุดเนี้ยมันจะสวยกว่านี้มันจะ
ชัดเจน
perfect กว่านี้ด้วยค่ะ
ถึงแม้ว่าเป็นชุดที่ไม่ได้โชว์ร่องอกอ่ะมันก็ยังทำให้ดูมี
ใช่
curve
ใช่
ขึ้นมาเนาะ
ค่ะ
ส่วนถ้าจะไปใส่ฟองน้ำกันตลอดมันก็ไม่ได้
ใช่
เพราะชุดสวยๆสมัยนี้ไม่รวมแต่ชุดพวกราตรีนะแต่ว่าชุดใส่เล่นสมัย
ใช่ชุดใส่เที่ยว
แฟชั่นสมัยนี้เขาก็โชว์ร่องอกเพราะฉะนั้นมันใส่ฟองน้ำดันไม่ค่อยได้
ใช่
ก็เลยนี่แหละต้องมาทำหน้าอกแต่ว่าจะทำยังไงให้มันดีเนี่ยเขาก็เลือกมาเยอะเนยเนี่ยแบบ
เลือก เยอะมาก
เลือกมาสี่ไปปรึกษามาสี่คลินิก
ค่อนข้างที่จะเป็นคนเรื่องมากเลย เลือกเรื่องมากแล้วก็เลือกมากด้วยค่ะเพราะว่าหนูไปหามาทั้งหมด4ที่ดรีมคลินิกเป็นที่ที่4ค่ะสำหรับหนูคือ ตอนที่เราไป consult ที่คลินิกอื่นเขาไม่ได้แจ้งปัญหาเลยว่าเรามีปัญหาหน้าอกไก่หรือว่า คือเขาแจ้งแค่ว่านมเราไม่เท่ากันซึ่งเราสามารถมองได้ด้วยตาเปล่าอยู่แล้วว่ามันไม่เท่ากันแต่ว่าปัญหาที่คุณหมอแจ้งนะคะว่า มันเป็นอกไก่กระดูกนูนข้างหนึ่งกระดูกเล็กข้างหนึ่งปัญหาตรงนี้เราไม่เคยรู้มาก่อนคือถ้าไม่ได้เข้ามาที่นี่เราก็จะยังไม่รู้เลยและทุกที่คือจะให้ใส่ซิลิโคนที่ไซส์เท่ากันทั้งหมดเลยยกเว้นที่นี่ที่จะให้ทดลองตั้งแต่ตอนแรกว่าจะใส่ข้างนี้เท่าไหร่ข้างนี้เท่าไหร่หนูรู้สึกว่า
อืม
หนูตัดสินใจไม่ผิดที่เลือกที่นี่ด้วยแล้วก็อย่างที่อื่นเนี่ยเขาจะแนะนำให้ใส่แบบ300เลย304เชื่อหมออะไรเงี้ยแต่ด้วยส่วนตัวแล้วเราเป็นคนที่ไม่ชอบไซส์ใหญ่ แล้วคุณหมอที่เนี่ยพอหนูพูดว่าหนูไม่ชอบหนูอยากได้ไซส์เท่านี้เท่านี้คุณหมอก็แบบโอเคได้อะไรเงี้ยหนูรู้สึกไว้ว่าเราเลือกที่นี่เพราะว่าทุกอย่างมันเป็น ที่เราต้องการจริงๆอะ
คือหมอสื่อสารกับเราแล้วก็เข้าใจกัน
ใช่มันเป็นการสื่อสารที่เข้าใจกัน
คือบางที่เขาก็แบบว่าเอา300ก็หมอก็ทำ300มาคนอื่นก็สวยคือความคิดของหมออะหลายๆคนเขาก็ หมอทำ300สวยก็คือสวยก็ทุกคนอื่นก็ต้องว่าสวยแหละ <laughs> คือบอกว่าหมอบางคนเขาก็ไม่เปิดใจนะเขาก็ต้องแบบว่าก็หมอทำสไตล์เนี้ยฉันทำสไตล์นี้สวย
ใช่ อะไรอะไรทำนอง
ก็คุณก็ต้องรับตามนี้ไปนะ
แต่สำหรับหนู 300มันใหญ่เกินไปสำหรับหนู
เนาะ แต่จริงๆให้ลองแล้วนะหมอก็ให้ลองแล้ว 350ให้ลองแล้วแต่เขา
ใช่ 300 หมอให้ลองตั้งแต่300ถึง350เลยค่ะแต่หนูเลือก200ค่ะ
เออจริงๆจะเอา150ก็มีนะครับ <laughs> เพราะว่าจริงๆเราใส่ทุกไซส์ทุกขนาดลองให้จนคนไข้พอใจเพราะแต่ละคนเนี่ยสไตล์แต่ละคนน่ะมันไม่เหมือนกัน ความชอบแล้วก็ความพอดีตัวเนาะความพอดีตัวแต่ละคนไม่เหมือนกัน ความจริงมันไม่ได้ดูแค่เรื่องว่ามันใส่บราคับอะไรแต่ว่าต้องดูแบบโครงสร้างโดยรวมร่างกายความอะไรนะความกว้างของตัวสะโพกอย่างนี้ก็ต้องก็สำคัญนะครับซึ่งจริงเราก็ไม่ได้เป็นคนตัวใหญ่สะโพกใหญ่หรือเป็นคนค่อนข้างตัวผอมสูงเพราะฉะนั้นก็ไม่ควรใส่ใหญ่ไม่งั้นมันจะดูตันๆ ซึ่งหลังทำมาก็ได้ตามที่เหมือนลองวันที่ลองเป๊ะเลยใช่ไหมครับ
ใช่เหมือนเป๊ะเลยแบบทุกอย่างโอเคแบบพอเปิดกระจกดูตอนแรกอะยังไม่ได้แกะผ้าที่คุณหมอให้ใส่
อืม
support bra ก็ยังไม่ค่อยกล้าแต่พอวันที่มาตรวจกับคุณหมอได้เปิดหมดได้เห็นทั้งหมดของตัวเองก็รู้สึกว่าโอเคชอบเลยแบบทุกอย่างดูธรรมชาติไปหมดเลยตอนนี้ไม่ได้แข็งเลยนะคะเมื่อเทียบกับของคนอื่นที่ไม่ได้ใส่สายเดนด้วย
อ๋อเราใส่สายเดนประมาณสัก3-4
ใช่
วันนะอ่า ก็อันนี้ไม่ได้กังวลเรื่องใส่สายเดนเพราะเราก็รู้สึกว่ามันมีประโยชน์
รู้สึกว่ามีประโยชน์ค่ะเพราะว่าเห็น
พอ
เลือดที่ถ่ายออกมาไม่ใช่
มันออกมาคือวันแรกมันไม่ได้ออกมากมันค่อยๆออกวันที่2กับวันที่ 3ครับลองดูจริงๆนะคือหมอหลายคนเขาไม่ใส่เขาก็เลยไม่รู้
ใช่
<laughs> ว่ามันจริงๆแล้วอ่ะวันที่2กับวันที่3เป็นวันที่มันมีน้ำเหลืองออกมา
ใช่
น้ำเหลืองที่ข้างเนี่ยมันทำให้นมแข็ง
อืม
มันทำให้ความช้ำมันมากกว่าการที่ใส่ไปอีกแค่ 2-3 วันเนี่ยเป็นวันที่บวมที่สุดวันที่น้ำเหลืองออกมากที่สุดเนี่ยแค่เดนให้ตรงนั้นหมดมันก็จะแบบนิ่มแล้วก็หายไวกว่าเรื่องความเขียวความช้ำเนี่ยไม่มีเลยเห็นว่า1สัปดาห์ก็สามารถที่จะใส่ชุด
ใช่
ได้แล้ว
ใช่จริงๆจริงๆ3 วันเนี่ยหนูเดินได้แล้วนะคะ
อ่า
เดินแบบเดินเหินเลยแต่ว่าทุกคนอย่าทำตามนะคะเดี๋ยวคุณหมอดุค่ะ
คือจริงเขาไปแบบกองประกวดเลยแหละ
ใช่เข้าไปเข้า
<laughs> เขาตามไปถ่ายรูป
ใช่ค่ะเข้ากองประกวด
ซึ่งจริงๆแล้วถ้าไม่จำเป็นก็ยังไม่อยากให้ทำกิจกรรมอะไร แต่ว่ามันจำเป็นอันนี้ก็
อันนี้จำเป็นจริงๆใช่ค่ะ
นะมีสายเดนไปด้วยซ้ำไป <laughs> แต่คนก็ถามว่ามีทำไมเดี๋ยวนี้หมอสมัยใหม่เขาไม่ค่อยใส่กัน
ใช่อันนี้เป็นคำถามที่พบได้บ่อยมากเลยค่ะว่าใส่สายเดนทำไม
อืม
แบบยุคนี้มันเป็นยุคใหม่แล้วไม่จำเป็นต้องใส่สายเดน
หมอว่าถ้าจะขอกันว่าไม่ใส่ก็ได้แต่ว่า หลายๆคนจริงๆแล้วมีปัญหาเลือดหยุดช้าโดยที่ไม่รู้ตัว คนไทยเนี่ยมีสัก 10% เลยแหละแล้วพอมันมีปัญหาเนี่ยมันก็แก้ยากนะบางทีแบบมันนมแข็งไปแล้วอ่ะถ้านมน้ำคั่งไปแล้วนมแข็งไปแล้วอักเสบไปแล้วนี่ต้องมานั่งตามฉีดยาหรือมานั่งเจาะน้ำออกเนี่ย มันไม่คุ้มกัน เทียบกับว่าเราทนนิดนึงนะ ซึ่งมันก็ไม่ได้ทำให้เจ็บตอนใส่ก็ไม่ได้เจ็บ
ไม่เจ็บค่ะ
แล้วก็ไม่ได้มีติดเชื้ออะไรอย่างที่คนเขาบอกเพราะเราแบบว่าติดซีลไว้อย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ได้แบบใช้ชีวิตยากอะไร
ไม่ ไม่มี ค่ะ
แต่ว่าจะทำให้ดีขึ้นด้วยซ้ำส่วนเรื่องความเจ็บเป็นยังไงครับที่กังวลไม่ได้ทำนมมาตั้งหลายปีเพราะว่ากลัวเรื่องเจ็บ
จริงๆระดับความเจ็บสำหรับหนูเนี่ย1 ถึง 10หนูให้ประมาณ5 6ค่ะ
วันแรกอะเนาะอ่า
คือ วันแรกเราจะรู้สึกแค่ว่ามันตึงๆเหมือนเราตอนที่เราตื่นมาเราจะรู้สึกว่าตึงๆเหมือนแบบเอาผ้าห่มหรือว่าหมอนมาทับไว้นิดเดียวไม่ได้รู้สึกแบบเจ็บปวดจนถึงขั้นนั้นเลย
อ่า อืม อืม
ใช่ค่ะ
แล้วก็วันอีก2-3 วันก็หายหมดเพราะว่ามีสายเดนมันก็ไม่ได้แบบแน่นมากจนแบบขยับไม่ได้นอนติดเตียง10
ใช่ ไม่ไม่ ใช่ไม่
ล้อทับไม่ใช่
ไม่จริงไม่จริงเลยใครที่บอกว่ารถสิบล้อทับนี่หนูขอเถียงจากใจตรงนี้เลยว่า
แต่เฉพาะที่นี่นะเพราะว่าที่อื่นไม่รู้นะ
ใช่ค่ะ ที่อื่นไม่รู้นะคะแต่ว่า
เทคนิคเก่าไม่ใส่เดนการไม่ยืดเนื้อหรือว่าทำทางรักแร้หรือทำแบบไม่ส่องกล้องยังมีคนทำแบบนั้นอีกเยอะยังมีเทคนิคเก่าๆอย่างนั้นอีกเยอะเพราะฉะนั้นมันก็ยังเจ็บอยู่เนาะเพราะฉะนั้น ก็เจ็บไม่เจ็บก็เลือกดูรีวิวดูสถานที่ที่ทำแล้วกันนะแต่ที่นี่ก็รับรอง
ใช่ค่ะก็สำหรับใครนะคะที่ยังตัดสินใจไม่ได้เพราะว่ากลัวเจ็บเนี่ยหนูแนะนำว่าให้มาที่นี่ค่ะเพราะว่า
ไม่ได้เจ็บ
จากใจคนที่กลัวเจ็บมากๆผ่านมาได้แล้วค่ะ
ก็ก้าวข้ามมาได้แล้วก็
ได้ ค่ะ
feedback เป็นยังไงหลังจากที่เราประมาณสัก 2-3 อาทิตย์เราก็สามารถที่จะคือมันบวมเหี่ยวช้ำนี่เรียกว่าหายหมดที่เนี่ยจะหายเร็วเพราะว่าใส่
ใช่
drain เนี่ยเราก็ส่องกล้องเทคนิคยืดเนื้อส่องกล้องให้ดีเป็นยังไงครับ feedback ในการแต่งตัวคนทั่วไปเขาดูเราแล้วเป็นยังไงเอ่ย
feedback เลย PD ที่เขา อันนี้ให้เรามาทำเนี่ยเขาพูดว่าพอมีหน้าอกแล้วทุกอย่างมันดีจริงๆไม่ว่าเราจะใส่ชุดไหนก็แบบว่าเราไม่ต้องกังวลเรื่องการเลือกชุดมากเพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว PD จะเป็นคนเลือกชุดให้เขาก็รู้สึกแบบว่ารู้แบบนี้น่าจะส่งให้มาทำตั้งนานแล้ว
อ่าอืม
ก็คือแบบตัวเราเองก็พอใจคนรอบข้างก็เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงว่าเรามีหน้าอกแล้วก็ดูแบบดูสวยขึ้นดูมีมิติขึ้นด้วยค่ะ
โดยที่ไม่ใหญ่เกินตัวแล้วก็ไม่เป็นขอบไม่เป็นบล็อกเอ้ยบัวหนึ่งอีกอันหนึ่งคือความที่ใหญ่เกินแล้วก็เป็นบล็อกใช่ไหมครับ
ใช่ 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 เป็นขอบ ใช่ค่ะ
เป็นอะไรคล้ายๆแบบลูกขึ้นมาขอบชัดเหลือเกินอะไรอย่างนี้ถ้าบางที่เขาบอกว่าเนินชัดก็คือเป็นลูกเหมือนเป็นบล็อกนะครับแต่อันเนี้ยไม่มี
ใช่ค่ะ
ขอบมันจะแบบไม่ได้ชัดมากแล้วก็มีไม่เกินตัวที่สำคัญคือไม่ให้แบบล้นเกินตัวใช่ไหม ก็จะทำให้ใส่ชุดใส่เดรสใส่อะไรก็สวยนะครับ
ดูสวยดูเต็มไปหมดทุกชุดจากที่ไม่หนูเป็นคนที่พอไม่มีหน้าอกก็จะไม่ค่อยซื้อเสื้อผ้าที่มันโชว์หน้าอกสักเท่าไหร่เพราะว่ามันจะ อันไม่ค่อยอยู่ <laughs> พอมีหน้าอกแล้วก็เริ่มซื้อเสื้อผ้าที่มันเป็นแบบนี้ที่มันสามารถโชว์ได้
อื ม อ๋อ คือถึงจะใส่อะไรสายเดี่ยวเกาะอกเนี่ยก็ดูสวยขึ้นเนาะ
ใช่ ได้ค่ะใช่
ถึงจะไม่ได้ชุดประกวดอะไรเนี่ยก็เป็นถึงนางแบบเนี่ยเขาก็เดี๋ยวนี้สไตล์เนี่ยก็เยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วเนาะ คนก็ไม่ได้ใส่แบบใหญ่โตเพราะว่าลองดูสิถ้าเป็นเสื้อตัวเล็กแล้วไปใส่350 cc นี่ จะตันมากจะดูโป๊มากเลยเนาะแต่ว่าถ้าเสื้อสไตล์เนี่ยก็คิดว่า200นิดๆเนี่ยนะเหมาะกับคนตัวที่ไม่ใหญ่นะครับ ก็สุดท้ายคุณเนยมีอะไรอยากจะฝากคนที่คิดอยากจะเสริมหน้าอกเนาะควรจะเช็คอะไรดูอะไรเลือกยังไงนะครับ
ค่ะก็สำหรับหนูนะคะการอย่างแรกเลยเนี่ยให้เช็คแพทย์เฉพาะทางค่ะเพราะว่าสำคัญจริงๆในจุดนี้เพราะว่าคุณหมอจะสามารถบอกเราในปัญหาต่างๆในร่างกายของเราที่จะทำหน้าอกได้แล้วก็สองเลยนะคะดูรีวิวที่เป็นรีวิว real จริงๆแบบไม่ใช่แบบดันหรือว่า เหมือนแบบ
รูปสวยๆเอาบราดันมาใส่นะฮะ
ดันขึ้นมาใช่ ใช่ใช่ค่ะมันต้องเป็นรีวิวหรือว่ารูปถ่ายที่เป็นทางการแพทย์จริงๆค่ะแล้วก็ส่วนที่สามเลยเรื่องของความปลอดภัยความสะอาดค่ะอะไรแบบนี้ที่หนูอยากจะแนะนำทุกคนนะคะ
ก็คือ เลือกที่มีวิสัญญีแพทย์ก็ดมยาสลบอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดูก็เข้ามาปรึกษาที่สำคัญที่บอกว่าเข้ามาปรึกษา
ใช่ หนูใช่หนูแค่รู้สึกแบบว่าการที่เราจะเลือกกันที่ผ่าตัดอะไรใหญ่ๆแนะนำว่าให้เข้ามาปรึกษาคุณหมอสำหรับตัวเนยเองเนี่ยหนูแนะนำสำหรับหนูเลยอ่ะคือหนูปรึกษามาทั้งหมดสี่ที่ Dreamclinicth เป็นที่ที่สี่ที่ตัดสินใจเลือกเพราะว่า เลือกค่อนข้างที่จะเยอะ คือสาเหตุหลักๆเลยที่เลือกที่นี่ก็คือคุณหมอละเอียดรอบคอบมากๆ ได้รู้ถึงปัญหาว่าหน้าอกเราเป็นยังไง แล้วก็เป็นคนที่เลือกซิลิโคนที่เหมาะกับตัวเรามากจริงๆ คือเขาไม่เถียง คือถ้าเราอยากได้200คุณหมอก็จะให้ลองตั้งแต่200 300 400แล้วแต่เรา แต่สุดท้ายก็จะเลือกสิ่งที่เหมาะที่สุดสำหรับเราพอใจแล้วก็คุณหมอก็เห็นชอบด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็หมอก็จะเลือกว่าอันไหนที่มันเหมาะแล้วก็ปลอดภัย คงสวยอย่างเดียวไม่ได้พอใจอย่างเดียวก็ไม่พอก็ต้องแบบว่าสวยและปลอดภัยด้วยนะครับก็ได้
สวยและปลอดภัยด้วย
รูปสวยๆแล้วก็ได้ประสบการณ์ดีๆนะครับในการเสริมหน้าอก ในทางระดับเป็นนางแบบแล้วก็นางงามเนี่ยนะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณคุณเนยมากนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
ขอบคุณที่ติดตามชมรายการจาก Dreamclinicth นะครับ Dreamclinicth ยังมีสาระน่ารู้เกี่ยวกับการศัลยกรรมความงามให้สวยอย่างปลอดภัย อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆจาก Dreamclinicth นะครับ ขอบคุณครับ